โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ใน Doors ในเวอร์ชั่นแบบปกติ จะพูดทำไม โดยวันนี้เราจะมาทำ challenge ที่ท้าทายที่สุดในโลกกันนะก็คืออาจจะเป็น challenge ครั้งแรกของโลกเลยก็ได้ ก็คือการเล่น Doors แบบปิดตา ก็ไม่รู้ว่ามีใคร เล่นแบบนี้หรือเปล่านะ ไป มันอยู่นั่น <laughs> มันอยู่นั่นแหละ โอเคไป เข้าสู่ The Hotel ในอันนี้ก็คือของที่ฝากไว้นะโอเคไป โดยห้องแรกผมจะยังไม่ปิดตาเล่นนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันกดไม่ไปอีก โอเค มาห้องนี้ไม่ใช่กุญแจนี้มา เราจะเริ่มปิดตาตอนไขห้องนี้ไปนะอันนี้ผ้าปิดตาเตรียมมาแล้ว แล้วก็ใส่หูฟังสองข้าง มา ปิดตาเลย นี่ด้านล่างไม่เห็นเลยนี่ปิดจมูกด้วย <laughs> เป็นไง โอเคมา เราจะลองเล่นกันเลยนะ มาตอนนี้มองไม่เห็นเงยหน้าแล้วกันนะ มันจะได้ ไม่มี มันจะได้มองเห็นน้อยลงนะโอเค ก็ไม่รู้ว่าผมพูด ดังหรือเปล่านะ โดยวิธีการปิดตาเนี่ยครับเราต้องฟังจากเสียงเดิน ถ้าเราแบบเฮ้ยเปิดห้องได้รัวๆเลยว่ะ โดยถ้าเราแบบจะไอเนี่ย ฟังเสียงเดิน โดยเราต้องฟังเสียงแบบตั้งใจมากนะ โอเค ก็คือเราจะรู้ทันทีเลยว่าถ้าเราเดินติดเนี่ยเสียงเดินมันจะหายนะโอเค เอา โอเค อันนี้ติด อันนี้เงยหน้าไว้นะเพราะมันจะได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่ มันจะได้ทุกคนเห็นว่าผมปิดตาจริงๆ แล้วก็มองไม่เห็นจริงๆเลยตอนเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าห้องไหนเนาะ เฮ้ย ห้องต่อไปหรือเปล่า โอเค น่าจะห้องต่อไปหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวเสียงพื้นเปลี่ยนไป มันห้องเสียงพื้นเปลี่ยนไปว่ะ ต้องหากุญแจหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องมั้ง มันต้องไปอะไรเดี๋ยว มันติดอยู่นั่นแหละ โอเค เปิดห้องต่อไปแล้วนะ ห้องที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะห้องที่4ผมจำได้อยู่ ไปตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันเปิดไวไปเปล่า เดี๋ยวนะ อ่านไงถึงห้องล็อกอีกแล้ว ถึงห้องล็อกอีกแล้วห้องที่4เราจะต้องจำห้องไว้นะโอเคไปเปิด โอ้ยอ๋อ เมื่อกี้เป็นไฟฉายหรือเปล่า อ๋อมันน่าจะเป็นยาหรือเปล่าหรือไม่ก็ถ่านไฟฉายแบบเมื่อกี้มันเก็บไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องฟังเสียงกุญแจนะ มาเดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนแล้วกันนะ ไม่น่ามีมั้ง โอเคขอเงียบๆแล้วกันนะเราจะได้ยินเสียงเดินถ้าเสียงเดินหายก็คือเดินติดโอเค ขอตั้งใจฟังเสียงแล้วกันนะอาจจะไม่ได้พูดมาก เอ้ยได้ยินเสียงเปิดเลย โอเคเสียงดังมากเลยกุญแจเนี่ย โอเคไปห้องต่อไปเลยนะน่าจะห้องสุดท้ายมั้ง เพราะฟังจากเสียงแล้วก็ฟังจากการเดินนับก้าวนะ นับยันก้าวอ่ะ โอเคถูกเฉย โอเคน่าจะห้องที่5หรือเปล่า ฟังเสียงเดินเอาเปิดเฉยเลย ห้องที่6นะ เอ้ยเดี๋ยว เสียงเดินมันเปลี่ยนไปอ่ะ ห้องที่6ห้องที่7กระพริบหรือเปล่าไม่น่าจะอย่าง เฮ้ย กระพริบหรือเปล่าเนี่ยกระพริบยัง ห้องที่8ห้องที่9หรือเปล่า เฮ้ยไปแบบรวดเร็วอุ้ย อะไรล้มอ่ะยังอ๋อมันน่าจะเป็นห้องแยกหรือไม่ก็ห้องที่ฟาร์มของครับ ลองเดินไปเรื่อยๆดู เฮ้ยอ้าวห้องฟาร์มของโอเคถือว่าพักใจได้นิดนึง โอเค มาถึงห้องนี้แล้วนะขออนุญาตค้นหาของก่อน เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตดูห้องก่อน เพราะว่าเผื่อจำห้องไม่ได้นะอันนี้คือถอดมาเพื่อดูห้อง ห้องที่10โอเค ไปหน้าห้องนี้เลยห้องต่อไปห้องที่11มาปิดตาต่อ มา1 2ไป โอเค ห้องที่11นะ อ้าวห้องมืดเอาแล้วห้องมืด โอเคปิดให้มันสนิทก่อน โอเค ห้องมืดว่ะทุกคน ห้องที่11หรือเปล่าอ๋อใช่ไง ที่11เฮ้ยมืด ตัวอะไรอ๋อ เฮ้ยห้องมืดมืด อันนี้มืดอันนี้มองไม่เห็นจริง เดี๋ยวห้องมืดขออนุญาตมองแล้วกันนะ เพราะห้องมืดมันยากมาก ห้องมืดห้องมืดเหรอห้องมืด ห้อง11ไม่ใช่ห้องมืดห้อง11อะไร โอเคไหม เดี๋ยวขอผ่านห้อง11ก่อนนะแล้วก็ ค่อยไป อันนี้คือเปิดตาเพื่อดูห้องเฉยๆ เฮ้ยกระพริบหรือเปล่าเนี่ย มาจริงเดี๋ยวขอปิดตาก่อนนะ โอเคมาเงยหน้าด้วยแล้วกัน ห้องที่12ห้องต่อไปหุ้ยยากจริง challenge นี้ challenge ที่ท้าทายที่สุดในโลก มองไม่เห็นรัดมันยิงไฟไป โอเค ถ้าห้องมืดเดี๋ยวผมขอเปิดตาแล้วกันนะเพราะว่ามันมองไม่เห็นจริง ไป อุ้ย โอเคมาเผลอ ปิดเลยโอเคมา ไปต่อเดี๋ยว ประมาณนี้ เงยหน้าด้วยเป็นไงเงยหน้ามองไม่เห็นเลยนะผมปิดมิดด้วยนะ อุ้ยเผลอมองมัน ไปห้องต่อไปห้องที่เท่าไหร่ไม่รู้ โอเคเปิดแล้วนะ15อุ้ยมันเสียงไอ้นี่มันกบอะ โอเคเดินตรงไปแล้ว เอาหยุดเฉย ไปเดินไปเรื่อยๆเลยวะ เอ้า ห้องไหนอะอ๋อตรงนี้ อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นห้องน่าจะเป็น มีไอ้นี่สองฝั่งมั้ง โอเคห้องที่เท่าไหร่ยังไม่รู้เลย ต้องวนกลับไปน่าจะห้องที่13ผมจำไม่อยู่ เดี๋ยวนะ นั่นมันห้องล็อกหรือเปล่า ฟังจากเสียงเปิดประตูที่มันไม่มีเสียงติดนิดนึงอะ เดี๋ยวนะ เจอแต่ห้องล็อกเฮ้ยเจอห้องล็อกอีกแล้ว เดี๋ยว ขอหาของก่อนนะกันนะ ตอนนี้เราเจอกุญแจแล้วกว่าจะเจอ มันจะเข้าทำไมไง <laughs> เข้าอยู่นั่นแหละ โอเคเจอกุญแจแล้วนะ ก็เปิดกันเลยขออย่าเจอแมงมุม โอเคห้องต่อไปห้อง15ห้อง20เดี๋ยวนะห้อง19หรือห้อง14จำไม่ได้แล้วเอาแล้วจำห้องไม่ได้มันน่าจะไกลขนาดนั้นนะ ห้องที่ เท่าไหร่อ่ะ19หรือ20อ่ะ ฟังเสียง ห้องนี้หรือเปล่าอ่ะ จำไม่ได้แล้วเอาแล้วโดนไหมเนี่ย มาถอดกันเลย อู้ไม่โดนว่ะ โอเคห้องที่20เคใส่ต่อแล้วกันนะ อ๋อไฟ เอ้าปิดตาดิครับรออะไร ตอนนี้เห็นตำแหน่งแล้ว ว่ามันคือตำแหน่งตรงไหนนะ โอเคไป จะปิดให้มันมิดดิมันยังเห็นร่องๆอยู่เลย โอเคปิดให้มันมิดโอเคเดี๋ยวขอปิดแค่นี้นะเพราะว่ามันจะได้หายใจออกนะ แต่ตรงนี้มันปิดไว้อยู่แล้วโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ไปต่อห้อง20ใช่ไหม ฟังเสียงก่อน โอเคป่ะ ห้อง20น่าจะเป็นห้องแยกสองฝั่งนะ สองฝั่งแบบนี้ น่าใช่ฟังจากเสียงเดินแล้วก็ฟังจาก ลักษณะการเดิน จริงด้วย อุ้ย ห้องที่21ตรงไหนแล้วอะถึงตรงไหนอะ โอ้ มืดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงตึงเลยอะ มันอุ้ย มาได้ไงนี่มันไม่ได้ห้องมืดเหรอ ห้องมืดหรือไม่มืดอะ แคบห้องมืดแล้ว อุ้ยห้องแยกซะด้วย ล้มล้มล้มอย่าล้มดิ ห้องที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ห้อง22 21อะ ห้อง22 21เฮ้ยมองทันมองทันเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงเลยโอเคไปปิดตาต่อ โอ้ยยากยาก challenge นี้ยากจริง มา โอ้ยมันมีร่องมีร่องมันเห็นร่อง โอเคมา เงยหน้าสุดๆเลยเนี่ยเงยหน้า อุ้ยยากจริง โอ้ย พอแล้วกัน โอเคครับสำหรับ challenge นี้ก็ขอจบไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันยากมาก มันยากจริงนะถ้าทุกคนอยากลอง challenge แบบท้าทายของโลกก็คือปิดตาเล่นก็อย่าลืมไปลองเล่นด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายทุกครับ